สวัสดีครับ FC มาวินทุกคนครับวันนี้พามาดูวิธีการทำตะขอสร้อยคอทองคำหรือว่าตะขอรูปตัว M ครับก่อนทำเป็นยังไงก่อนจะมาเป็นตะขอ1ตัวผ่านขั้นตอนอะไรบ้างเรามาดูไปพร้อมกันเลยครับ เราจะตัดทองมาแบบนี้ ตัดเสร็จเราจะนำไปเผาไฟให้มันอ่อนก่อนเราจะไปทำการตีให้หัวมันแหลมนะครับ หลังจากเผาไฟเย็นแล้วเราก็จะทำการตีเลยขั้นตอนแรกเราจะทำให้มันเป็นเหลี่ยมขึ้นมาก่อนจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วปลายเรียวลง หลังจากนั้นเราจะทำการลบเหลี่ยม เราจะลบเหลี่ยมให้มันกลมที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเพราะขั้นตอนต่อไปถ้าตีไม่ดีมันอาจจะยากได้ครับ หลังจากตีเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างเราก็จะตีอีกข้างหนึ่งครับเราจะทำเหมือนกันทั้งสองข้างครับ สำหรับตะขอแบบนี้คือตะขอที่เป็นทองคำ 96.5% เต็มแล้วจะมีราคาแพงที่สุดในสร้อยหนึ่งเส้นสำหรับชิ้นส่วนนะครับไม่ใช่ว่าทั้งเส้นนะครับสำหรับชิ้นส่วนตะขอหนึ่งตัวจะเป็นทองบริสุทธิ์สร้อยทั้งเส้นทองที่บริสุทธิ์ที่ 96.5 ก็คือตะขอนี่แหละครับ หลังจากตีเสร็จเราจะทำการเผาไฟอีกสักครั้งหนึ่ง หลังจากเผาไฟเสร็จแล้วเราก็รอให้มันเย็นสักหน่อยครับก่อนเราจะทำการกลิ้งตะขอหรือว่าขึงตะขอครับ เย็นแล้วเราก็จะทำการกลิ้งเลยกลิ้งให้มันกลมลบเหลี่ยมตอนเราตีครับให้มันกลมที่สุดครับ กลิ้งเสร็จแล้วเหมือนไม้จิ้มฟันเลยทีเดียว อย่าเผลอไปจิ้มฟันนะครับสำหรับเหล็กแบบนี้สำหรับทองแบบนี้ครับ ไม้จิ้มฟันอันนี้มีราคาแพงมากอยู่ประมาณสัก 8,000 บาทครับ ตะขอเส้นนี้ใช้กับสร้อยคอ5 บาทนะครับ หนัก4 กรัมครับ หลังจากกลิ้งให้มันกลมเสร็จแล้วเราจะทำการแบ่งครึ่งแบบนี้ครับ แบ่งครึ่งเสร็จแล้วเราจะเผาไฟอีกสักครั้งหนึ่ง กว่าจะเสร็จหนึ่งตัวเผาไฟหลายครั้งมากครับเราจะเผาให้มันอ่อนเวลาเราดัดเวลาเรา หักตะขอมันจะได้ไม่เป็นรอยเยอะนะครับ ถามว่าหักเสร็จในทีเดียวได้ไหมได้แต่ว่าตะขอจะเป็นรอยเยอะครับ เราจะใช้คีมบีบประคองไว้ครับหลังจากนั้นเราจะใช้แรงโน้มเข้าครับเราจะบีบคีมแรงไม่ได้นะครับตะขอจะเป็นรอยครับผมจะใช้คีมตะขอ2ตัวครับ คีมกลมและคีมปากจิ้งจกครับคีมแบบนี้ราคาเท่าไหร่ประมาณสัก300กว่าๆครับ ถ้าเป็นอย่างดีราคาจะประมาณ300กว่าถ้าทั่วไปก็ประมาณ100กว่าบาทใช้ไม่ดีครับ คีมหนีทองครับแบบนั้นครับ จับจะกึ่งไม่ค่อยอยู่คีมจะบิดนะครับจะไม่เหมือนกับคีมที่มีราคาแพงแบบนี้ ซื้อครั้งเดียวจบครับสำหรับคีมดัดตะขอครับไม่ต้องซื้อพร่ำเพรื่อครับ หลังจากงอเป็นรูปคาราบาวเสร็จแล้วเราก็จะทำการเผาสักหนึ่งครั้ง ก่อนเราจะทำขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปเรียกว่าการทำท้องตะขอสำหรับห้อยพระหรือว่าห้อยจี้ครับ เผาเสร็จแล้วจะทุบให้มันเรียบสักหน่อย หลังจากนั้นเราจะเอามาใส่ก้า ทรงแหลมแบบนี้ แล้วเราก็บีบให้มันเข้าหากันมันก็จะเป็นท้องตะขอสำหรับใส่พระหรือว่าใส่จี้แล้วแต่คุณจะใส่กันเลยครับ สำหรับตะขอตัว M แบบนี้ขั้นตอนจะเยอะกว่าตะขอตัว S มากครับตัว S จะหักแป๊บเดียวก็เสร็จครับสำหรับตัว M แบบนี้ใช้เวลาถึง 2-3 นาทีเลยทีเดียวสำหรับการหักครับ มันก็อยู่ที่คนครับบางคนก็หักไวครับสำหรับผมผมจะหักไปเรื่อยๆครับเราจะใช้ครีมประคองนะครับ แล้วใช้แรงโน้มเข้าครับเพื่อกันให้ตะขอไม่เป็นรอยครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการหักตะขอครับเราจะใส่กับสร้อยให้ดูกันสักหน่อยนะครับ ว่าใส่แล้วมีความสวยงามขนาดไหนครับสำหรับตะขอช่างบ้านๆครับ ใส่เสร็จแล้วเราจะไปทำสีสักหน่อยนะครับทำสีเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะขัดเงาสักหน่อยครับขัดเพื่อให้มีความเงาสวยครับ ยัดเข้าไปเลยครับยัดเข้าไปเลยไม่ต้องกลัวบุบครับสำหรับลายสีเสาไม่ต้องกลัวเบี้ยวไม่ต้องกลัวเสียทรงครับสำหรับลายตันๆและทนสุดๆลายนี้ เราจะเขย่าไปเลยครับเขย่าประมาณสัก1ชั่วโมงครับสำหรับตะขอที่ยังไม่ผ่านการขัดเงาเลยเราต้องเขย่านานหน่อยครับ ถ้าสร้อยที่ผ่านการขัดเงาแล้ว 15-20 นาทีก็เงามากมายครับ ขัดเสร็จแล้วจะเห็นว่ายังมีความแข็งอยู่เล็กน้อยแต่นิ่มลงเยอะเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการหักตะขอรูปตัว M สวัสดีครับได้รับการขอบคุณจาก FC ทุกคนครับ